สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูกับปั๊มน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Mitsubishi ค่ะ รุ่น G222P ค่ะ ขนาดเครื่องยนต์นะคะ 2.2 แรงนะคะ เป็นเบนซิน 4 จังหวะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กกระทัดรัดนะคะ ท่อน้ำเข้าออก 1 นิ้วค่ะ ตัวนี้มันก็จะมีเหมือนเป็นแบบรถลากนะคะ มีล้อให้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องกันค่ะ ตัวนี้น้ำก็พุ่งออกแรงเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามมาที่เพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ หรือว่าเบอร์โทรนะคะ ที่ให้ไว้ที่หัวคลิปเนาะ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามมาให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ